สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูการตัดเกรดสุดสัปดาห์ของเกม RoV กัน เหมือนคนนักเรียนเลยนะ <laughs> เข้าไปที่หน้ารวมกิจกรรมแล้วก็โน้ตข้างล่าง แล้วก็ตัดเกรดสุดสัปดาห์ มันขึ้นมาสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกเลยนะ วันนี้คือวันที่ 15 เดือน 7 โอเค มันก็จะโชว์เลย แต่แบกเฉย <laughs> มันจะบอกข้อมูลของเราที่เราเล่นสัปดาห์ที่ผ่านมา เสีย 11อันนี้มันเสีย 41 ดาวเพราะว่ามันเพิ่ง re-rank มานะ ไม่ต้องตกใจมันสามารถเปลี่ยนเป็นเดือนแล้วก็ season ได้ โอเค อย่างที่ตกชะลูดมานี่คือ re-rank แล้วก็ดูความ ขึ้นขึ้นลงลงของกราฟแล้วกัน <laughs> ขึ้นคือบวกดาวนะ ลบคือเสียดาว อันนี้เฉพาะใน rank นะ ต่อไปมันก็จะเป็นฮีโร่ที่เราใช้แล้วเล่นดีอ่ะ ก็เป็นลิกเตอร์มอทอสลาวิลผมก็เล่นอยู่บนบนนี้แหละ กดด้านล่างนะ ถ้าใครจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตัวมันเล็กๆ ถัดมาก็เป็นตี้สุดโหด อันนี้จะเป็นเพื่อนที่เราเล่นด้วยในเกม rank นะ เล่นกับคนนี้3ครั้งชนะหมดเลย เกรด9โหคะแนนเยอะนะเนี่ย แล้วมันก็จะบอกตี้ที่เราเล่นด้วยนะอันสุดท้ายก็ไม่มีอะไร มันก็จะเป็นการแชร์ไปใน แพลตฟอร์มอื่นๆนะ <coughs> แชร์ไปในเฟซแชร์ไปในไลน์เงี้ย มันก็จะ ให้เพื่อนเราเห็นเหมือนเป็นการโม้นิดๆนะ ส่วนหน้าแรกก็ สวยสุดแล้วเนี่ย <laughs> เพื่อนๆได้ฉายาอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ดูนะ บางทีก็อยากรู้ของคนอื่นบ้างว่าเป็นยังไง มันจะสวยแค่ไหนนะ นี่ผมก็เล่น re-rank มานี่ แพ้ค่อนข้างเยอะนะ แพ้เกือบแพ้50-50เลยชนะ50แพ้10% โอเค ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับข้อมูลดีๆ เจอกันครับ บ๊ายบาย